สบายดีป่าลุงสบายดีเบิดซุหม้องซุบ่อน มื้อนี้เราก็เฒ่าพ่อเราขนดินมาแต่นาสิมาเอาลงใส่เฮ็ดกระเทิบ ขนขนร้อย
สบายดีพี่น้องเอายังก็คือซึ่งคือลึงอยู่
ถ้าสีจ้าเป็นน่ะ ให้เจ้าจับเลย
มามาทาโพนซอยกัน แล้วกินเนื้อ
สบายดียามเช้าพี่น้อง พ่อลูกกำลังซอยกันไม้ตัวนี้เจ้าบ่ออกบ่เฮ้ย ฮะ
อ๋อ
คือบ่ตีออกก่อนซะ
อืม
คนดินใส่เฮือนครัวพี่น้องจ้ะ ต่อออกให้มันกว้างจักหน่อยเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมันสิห้อมเนาะ ทั้งหม้องนั่งหม้องเซา หม้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วอันเดียวกัน แต่ว่าทางหลังมันก็กว้างพี่น้องแต่มันบ่สะดวกสบายเวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะเพราะว่าอยู่ผู้เดียวลางเทื่อก็ บ่มีผู้อยู่แล่นหน้าแล่นหลังบ่จักจะขายเครื่อง อยู่หน้าบ้านไคแหน่สบายสบายชิลชิล เพราะว่า ขโมยเล็กขี้ลักขโมยน้อยมันหลายเนาะคุมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ตามฤดูกาล <coughs> ลางเทื่อลางคนมาก็บ่เข้าร้านก็บ่ปากพี่น้องเอ้ย ฮ้วยคือบ่มอดก่อนรถน่ะ
ไปมอด
ต้นมะฮุ่งก็เอนลงเอนลง หนักลูก จะไปขุดเอาอยู่ไสเฮ้ยนาเราพุ
บายดีพี่น้องเบิ่งดูนี่
ไปคุดเต่า
พี่เกียดบ่ทกขาพี่น้อง
คุดเต่าเลย
ปี้เขียดที่ซุเราไปเยี่ยงหั้นล่ะพี่น้องเอ้ย
ไปคุดเต่า
โอ้ตีออกก่อนไม้นะมันจั่งสิเขี่ยเข้าง่าย
เสียงมองนั่น
อ่ะมึงอย่าหาดินถือตีนมึงเด้อบอลมึงบาด
เบิ้งยังออกเบิ้งกระทิน
อย่ามองมาก่อนลูกอีหล่าน่ะ
แม่มันเป็นอีกเลยแม่
ไปใส่เครื่องเพราะว่าจักหน่อยไปโรงเรียนได้นี่
เอ้า
ซีดีโลดก็เต็มไปด้วย
มาไล่แล้วค่ะว่าสองรถก็เต็มแหละ ที่ดินทรายเลยพี่น้องไปขุดเอาอยู่นาตัวเอง
มันแจกนะ
อ่ะจับแม่สิไปเบิ่งอัน คลิปแม่ แมวกับปีนสวัสดีปะลุงยัง
สวัสดีป่าลุง
โอ้ปีนอยู่แถวน่ะโอ้ยมืดๆพี่น้องเอ้ยเขาใน อ่ะ มันคือเป็นอย่างนี้
ติงกับซินน่ะไปหาหมออีกแหละ
เป็นยังอีกล่ะ มีแต่แนว
อ่ะปิดก่อน
เงียบเยอะ
อย่าเด็กเด้อ
ไปไปไปหาหมอ
ยกขึ้นเด้ออย่าเด็กมันก็ดี
เคยละ มันเป็นนั่นน่ะแนวนี้แนวนี้
ผูกม้ากับพี่ขวด
อ่า
เพราะเพราะม้าขวดดินน่ะนะออกเด้อ
ครับถ่ายสิก็เคยอยู่บ่เอาดินลงเขาแทน เรื่อง ลงนี
พอเอาดินลงแล้วว่าเป็นตะกร้องให้อ่างดีแทค
่จ๋าแต่ว่า จัก ถ่าย
อ่างดีแทคคน
เลย
คนดินใส่พอ
เขาก็แล้ว นกบอกว่าพระนั่นนี่ อ่าถ่ายคลิปก็เว้ายาว นะ ว่าว่ายาว
เฮาว่าบ่เป็น
เรื่องนี้เดี๋ยวเขาว่าเรื่องนี้
เอาเก็บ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  เก็บมามาตายต่อ
ปั่นเสาปั่นเจียวนำกัน เอิ้นป้าลุงกินข้าวนำหน่อยติ
เอามาพี่ร้อยข้าวนะ
เอิ้นป้าลุงกินข้าวนะแม่
ปลาลุงมากินข้าวนำกันเด้อปลาลุง
กินข้าวไปโรงเรียนไอ้กินลูก
ข้าวแซ่บๆ
กินกับหยังแหน่ เบิ่งอันนี้ซุปเห็ดบด
ปิ้งเขียด
แล้วก็ก้อยไข่มดแดงปิ้งเขียดถั่วเจียวอยู่ไส
โมมี่
อยู่ตู้ได้ละ
เอามาดูร้อย
เกี่ยวอยู่ตู้
เธอก็ยังบ่ผูกงัว แม่กูนี่ถูกมันแทรกมากู
อ้าวมาคือบ่เอาไปขึ้นอันนะเมียนอันนะ มาผิดลูกหล่ะ อีแพงแม่ ยิกให้แมวกินนะลูก
บ่มีแนวกินหรอมั้ง
อีแพงแม่ได้ลูกโอ้ยอีแพงแม่ดิสุน แมวนะยิกให้มันกินนอกอันนั้นผ้าขาวนะลูก
มันมันบ่มีแนวกิน
มันมีน้ำกินปิ้งเขียดทันเด้
อืมเฮาบ่อยากหยัง อืมบ่ได้มันบ่กิน ข้าวบ่หลังบ่มา แล้วก็แค่ของมันบ่กิน
โอ้ย คือเหม่อเธอเด้ อืมอยากลงบาดนี่ ห้ามต้นห้ามต้น อย่าเห็ดมันได้ลูกแมวนะยิกให้มันกินนอก พ่อก็เตรียมตัวสิไปเฮือนดีมื้อนี้เขาเจ้าส่งสการพี่น้องเอ้ย อยู่สองคืนบ่แม่ สองคืนเนาะ เอาลงมาวันคาน เอามากัน วันเสาร์วันคาน พุธพฤหัสสองคืน ตายแต่กลางคืน
เอาลงมา เอาลงมาจากรถมาเฮ็ดบ่ลง
จะบอกกินข้าวบ่
โอ้ยเขาบ่ได้ใส่อิหยังเลยบ่
หัวเอ้ยน้องมันก็สอบพุ่นเนาะ
โอ้โห
พ่อแม่
หมอก็บ่ห่อบ่หยังให้เลย
คนนอนนี่แหละ ลงมาว่าพ่อแม่ที่ไอ้น้องเนี่ยมันก็สอบแล้วเนาะ
อืมเขาเจ้าบ่ห่อบ่หยังให้เลยบ่
อืม พอแนบไป น้อยเดียวนะพอเห็นพอเห็นพอก็ พวกนั้นนี้เบิด คนคนเคยเห็นกันเนาะ
อืม
พากันเว้าเธอลงมาได้จะบ่ฮ้อมาจะม่วน
ก็น่าสิห่อเนาะหมอก็ได้ โอ้ยอีเตี้ย
บักใหญ่เลย เพิ่นซิมก่อน
มันในทางสาวจะรออีกเกลือ
สบายอีกทีหนึงพี่น้อง กินข้าวกับน้ำเด้อ ข้าวกับลูกยันลูกกินบ่แซ่บลูกสาวล่ะ
สบายดีพี่น้องไปเกลือมาก่อนมาห้อง
ปวดท้องคือหยือคือยองอยู่ ปิ้งเขียดเทศมาครัวดำมัน
เขาเจ้าไปหาไม้เรียนลำ
ไปพุ่น ไปมา
หาไม้เรียนลำอยู่หน้าพี่น้องโว้ยแม่อีแม่
อ่ะเอาโลดนะ
บักดำในห้องนะได้
เอาโลดนะ
น้องนะบ่แม่นสิห้อง
เอาโลด โตโลดมันเก่ง
มันดื้อคือหยังนี่บักดำนะ
เก่งนะโตโลด
เพราะว่าไม้อยู่ปราสาทมันบ่ค่อยหลายนะพี่น้อง อ่าคนเสียแต่ละเทื่อนะมีแต่ไปเอาไม้ทางอื่นมาในพี่ปราสาทพี่น้องเอ้ย
ปั้นเขากันเนาะมันอยู่เนาะ
โอ้ยเจ้าสิอึ่งเถอะอ่างทองบ่ใส่ไข่แล่น <laughs> ไปเผื่อเขาสิหาให้กิน
หมอ ไปเขาก็หาหายรถ
ฮะ
หกไปหาใหม่หรอ
แม่นบ่
อืม
อย่าแล้วฮะ เกี่ยวกินหลาเอ้ย
เพื่อว่าบอยมือเฮือนเขาเจ้าของรับที่
เจ้าสิขี่รถหยังไป
จัก
อาตื้อขี่รถจักรไปข้อยก็มีทางไป หำมึงขี่ไปนำหมู่ได้บ่หำรถ
ขี่น้ำไผ่
รถจักรน่ะ
ขี่ไปน้ำไผ่
บ่โคมกับกับลูก
คือน้ำพายแบบเขาเขาคือคือน้ำได้เขา
เขาเขาก็มีผู้สอนไปเบิดแหละ
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องดีแทคสิไปโรงเรียนแล้วนางสิเอาโทรศัพท์ไปลงอยู่โรงเรียนพี่น้องจ้าสำบายดีเด้อบ่สุขุสุคน อย่าลืมกดติดตามให้ผ่านกดไว้เด้อพี่น้องช่องน้องดีแทค สำบายดี
สบายดีป่ะลุง